สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับเปิดคำทำนายคำเตือนหมอปลายถึงทักษิณก่อนกลับเมืองไทยลั่นถึงชีวิต ล่าสุดหมอปลายพายกระซิบฝากเตือนถึงทักษิณชินวัตรก่อนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรประกาศข่าวดีก่อนกลับเมืองไทยโดยหมอปลายเพิ่งทำนายทายทักไปเมื่อไม่กี่วันผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กในชื่อตอนว่าหมอปลายพรายกระซิบคำเตือนภัยพิบัติไฟโรคเขื่อนแตก โดยมีช่วงหนึ่งได้กล่าวถึงทักษิณว่า พิธีกรถามว่าคุณทักษิณชินวัตรเขาบอกจะกลับบ้านเนี่ยเดือนนี้แหละ หลังจากวันเกิด หรือก่อนวันเกิด คือ 16 กรกฎาคมหลังจากนี้ดวงคุณทักษิณจะมีบทบาททางการเมืองหรือไม่อย่างไร ดวงคุณทักษิณเป็นอย่างไรบ้างหลังจากนี้จะได้กลับประเทศไทยไหมท่านยมบอกเอาไว้ว่าอย่างไรซึ่งหมอปลายตอบว่า ท่านก็พูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนเปลี่ยนใจได้นะ พิธีกรถามอีกว่าตัวเขาเองท่านยมเห็นภาพไหมว่าคุณทักษิณกลับมาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งในเดือนนี้หมอปลายตอบว่าพยายามมากๆเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนและถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองดีกว่ายอมเสียสัจจะเถอะครั้งที่20ใช่ไหม ครั้งที่21อีกครั้งหนึ่งเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวตัวเองก็น่าจะปลอดภัยกว่า คำถามถัดมาถ้ากลับมาตัวเองน่ะจะไม่ปลอดภัยและครอบครัวด้วยจะไม่ปลอดภัยใช่ไหมหมอปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ คำถามถัดมาพิธีกรถามว่าถึงขั้นชีวิตไหมหมอปลายตอบโดยการพยักหน้า คำถามถัดมาถ้าแนะนำได้ในฐานะท่านยมคนที่สื่อสารกับท่านยมหมอปลายพรายกระซิบเนี่ยเตือนเอาไว้ว่าอย่ากลับมาเลยในช่วงเวลานี้มันยังร้อนแรงอยู่ใช่ไหม หมอปลายตอบว่าใช่ค่ะความคืบหน้า5เรื่องผวารับปี 2566 จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ 1. จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหมจะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือน 1 ถึงเดือน 3 2. ยานพาหนะ4ล้อจะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี 3. จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือน 1 ถึงเดือน 3 ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือน 6 ถึงเดือน 7 โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด 4. ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง 5. ในช่วงปี 66 ถึงปี 67 เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง อาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ทำนายดวงเมืองปี 2566 เอาไว้น่าสนใจ อิทธิพลจากพระราหู โคจรอยู่ตรงราศีเมษ ทับลัคนาเมือง ทับอาทิตย์ เป็นตุลเศษของดวงเมือง ราหูเป็นบาปพระเคราะห์ พระราหูจะอยู่ราศีเมษ จวบจน 17 ตุลาคม และย้ายเข้าสู่ราศีมีน และจะอยู่ไปอีก 1 ปีครึ่ง ตามตำราพระราหูอยู่ราศีเมษมักเกิดเรื่องร้าย คนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น พระราหูนั้นเป็นดาวโมหะจริต ส่งผลต่อเรื่องของอบายมุข ธุรกิจสีเทา นายทุนใหญ่ กลุ่มอิทธิพลยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่ ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟที่ปกครองโดยพระอังคาร การเกิดอุปราคาในราศีธาตุไฟ ทำนายว่าจะมีคดีฆาตกรรมที่สำคัญเกิดขึ้น เกิดความขัดแย้งและการเคลื่อนไหวของกองทัพและกองกำลัง มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดรัฐประหาร เหตุการณ์บ้านเมืองนำมาซึ่งความร้อนใจของประชาชน ผู้คนนั้นเกิดความไม่พอใจ ความวุ่นวายปรากฏ ที่ต้องจับตาคือการเมืองตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป จะเกิดการต่อสู้การแข่งขันทางการเมือง ฉายภาพชัดการหาเสียงเลือกตั้งจะดุเดือดรุนแรง นอกจากนี้อิทธิพลคือดาวเสาร์ส่อถึงความขัดแย้งทางการเมือง เกิดความไม่พอใจคนที่มีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล ทำให้เกิดปัญหากับดวงเมืองที่ต้องจับตาก็คือ การเมืองตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป จะเกิดการต่อสู้ การแข่งขันทางการเมือง ฉายภาพชัด การหาเสียง เลือกตั้งจะดุเดือดรุนแรง นอกจากนี้ อิทธิพลคือดาวเสาร์ ส่อถึงความขัดแย้งทางการเมือง เกิดความไม่พอใจ คนที่มีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล ทำให้เกิดปัญหากับดวงเมือง สะพานถล่ม ย้อนคำทำนาย นอสตราดามุสเมืองไทย เคยบอกไว้เกิดขึ้นจริง ทุกครั้งที่รายการไทยรัฐทอล์กได้มีโอกาสสัมภาษณ์ อาจารย์โสรจะนวลอยู่ โหรชื่อดัง หรือเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยที่ทำนายเหมือนอย่างกับตาเห็น โดยเฉพาะในเรื่องของดวงเมืองปี 2566 ในเรื่องของภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ แผ่นดินไหว น้ำท่วม ต่างๆ มักจะเกิดขึ้นจริงๆ ถ้าไม่ถูกต้องในเดือนนั้นๆ ก็จะเกิดล่วงหน้า หรือหลังจากนั้นไม่เกิน 3 เดือน ล่าสุดไทยรัฐทอล์กย้อนการทำนายของนอสตราดามุสเมืองไทยอีกครั้ง หลังมีเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่ม โดยบางช่วงบางตอนที่ยกมาเป็นการเตือนในเรื่องที่เกิดขึ้นในปี 2566 นี้ เพื่อเตือนสติให้ระวังและมีวิจารณญาณในการอ่าน ซึ่งนอสตราดามุสกล่าวว่า เหตุการณ์ใหญ่ต้องระวัง ภัยธรรมชาติน่าจะรุนแรงกว่าปีก่อนๆ อันนี้กล่าวโดยรวมทั่วโลกและประเทศไทยนะครับ แผ่นดินไหว สึนามิ แต่ไม่ใช่ว่าเกิดในช่วงเดียวกัน จะมีการเกิดสึนามิในอ่าวไทยในปีหน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดนั้นก็ไม่ใช่ขนาดใหญ่ แต่ทำให้เรานั้นตกใจ เพราะไม่เกิดขึ้นที่นั่น ปี 2566 จะเกิดหลายเหตุการณ์ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมา ถ้าแผ่นดินไหวทางภาคเหนือก็ควรระวัง กรุงเทพก็ควรระวังบางส่วน ผมเคยทำนายไว้ว่าจะมีตึกรามบ้านช่องล้มทลายลงมาในช่วงก่อน 7 ตุลาคม 2566 น้ำท่วมปีหน้า 2566 ก็เกิดขึ้น เกิดจากภัยพิบัติ เป็นพายุที่พัดมาจากต่างประเทศเยอะ เป็นเพราะโลกมันเริ่มเปลี่ยนไป กรุงเทพจะมีน้ำท่วมด้วย มันน่าจะเกิดอีกครั้งแบบในปี 2554 เป็นน้ำท่วมที่มาจากภัยพิบัติ ไม่ใช่น้ำท่วมการเมือง ไฟไหม้ก็น่าจะมี ไฟป่าก็มากในช่วงภาคเหนือ มาตั้งแต่ต้นปีเลย และฝุ่น PM 2.5 จะกลับมา และเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยเช่นโรคปอด มันจะหนักมากตามดวงที่เห็น อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่จบบทสัมภาษณ์โหนสงระจะจะกล่าวกับเราตบท้ายเสมอว่าไม่อยากให้สิ่งที่กล่าวมาเป็นจริงแต่อย่างว่าแหละ เรื่องของดวงอะไรจะเกิดเราก็ห้ามไม่ได้ไทยรัฐทอล์กขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์สะพานยกระดับลาดกระบังถล่มด้วยนะครับคำทำนายหมอปลายพายกระซิบเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี 2566 คำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ 3 กรกฎาคม 2566 หมอปลายประกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2566 และมีการเลื่อนเรื่อยมาโดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่อย่างไร ย้อนคำทำนายอีกครั้งท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่า จะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมา 20 ครั้งใช่ไหมคะมีครั้งที่ 21 เถอะเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก 3 ปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับในปี 2566 ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 22 สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง